สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เพจดังได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจโดยมีใจความว่า เมียดารากกอกเบิกเงินมาเยอะ เปล่าวันนี้ ดีไม่ดีผัวจะโดนหิ้ว เอาได้นา เบิกไว้เยอะๆว่าจะไม่เขียน เอาซะหน่อย inbox เพจแทบจะแตก แฮชแท็กเครื่องจับเท็จ เพจถึงบอกไงว่าผู้การพูดว่า จะโดนสมรู้ร่วมคิด เอาจริง คนเฝ้าศพเขาก็เล่านั้นแหละว่า มีหน้าที่อะไรในบทละคร ไทม์ไลน์อะตอแหลหมด อย่าเสือกไปวิเคราะห์ให้เสียเวลา คลิปเสียงไม่ได้มีแค่ผู้ใหญ่บ้าน พูดหรอกนะ คิคิ คนนั่งเฝ้าศพ เล่าเยอะไปหมด เตรียมซับน้ำตา จะไม่ส่งข่าวบอกติ่งในกะลาเหล็กเลยเหรอ ว่าสามีไปไหน จะสร้างเหี้ยอะไร แบมือขออย่างเดียวเลย หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า เย่เย่ละครโรงใหญ่จบลงสักที จะได้แยกย้ายกันกลับบ้าน บ้านใครบ้านมันสักที ดูมานานมาก ก็เบื่อค่ะ ด่าเอาให้คุ้มค่าเน็ต อย่าลืมบวกค่า อดหลับอดนอนเข้าไปด้วยนะคะ เกิดอะไรขึ้นวะ ตูตกข่าว ก็บอกแล้วว่าไทม์ไลน์กับพยานปาก ของพวกมันอ่ะ มันหลอก เราตัดออกให้หมด วิเคราะห์จากพยาน หลักฐานเอาน้องเป็นหลัก พวกพยานเท็จ ตบเท้าเข้าคุกตามๆกัน เรื่องอื่นไม่มั่นใจ แต่มั่นใจตอนมันสาบานไง เราเลยเชื่อสนิท สาบานว่าไม่ได้ฆ่า แต่ไม่ได้สาบานว่า ไม่รู้เรื่องนี่หว่า ขอให้มันรับกรรมทีเหอะ เกลียดพวกมันหากินบนความเชื่อ ของคนอื่น เนรคุณ เลวจริงๆ จำได้แล้ว ตื่นเต้นมากตอนนี้ แกจำได้ไหมว่าที่บอกว่า วันนี้หรือเมื่อวาน ให้แกตัดอีพวกพยานออก มันหลอกให้เราหลงประเด็น Impossible ให้ตัดออกไหมเนี่ย ตัดออกไปโลด ดูสายตามันเจ้าเล่ห์ มิน่า FC หน้าโง่ถึงโดนมันหลอก ถ้าตามเรื่องเรียนขนาดนี้ เป็นด็อกเตอร์ไปแล้วจ้า คนเฝ้าศพคือใครอ่ะ แต่ก็ลุ้นสุด ขอให้ได้รู้ข่าวเร็วๆ แปลกใจอยู่ที่สุด หายอยู่หน้าบ้านอึ่ง ส่วนดาราไปหาพระ มันสวนทางกันมาก เขานั่นแหละหนึ่งในคนร้าย รู้หมดว่าเด็กไม่มีอะไรกิน เขาไม่เอามาให้กิน หรือมันพูดตอนเจอศพ มันหลุดพูดความจริง ตั้งแต่วันผบ.ตร.แถลงข่าว 2 ตุลาคม แล้วเขาหลอกมันไปแถ ทั้งหลุด ทั้งดิ้นรน โยนให้คนอื่น เราเห็นในกลุ่มโพสต์ พวกมันเตรียมรอกลับบ้านกัน พรุ่งนี้รอติ่งร้องไห้ระงม อยากเห็นติ่งมันดิ้นว่ะ สะใจ เดี๋ยวพวกติ่งก็บอกโดนใส่ร้าย เล่นบทโศก พูดตอแหลได้ แต่จังหวะหัวใจ ควบคุมไม่ได้นะมึง แล้วดารานำหญิงไม่โดนเหรอวะ น่าจะไม่รอด ตากับยายล่ะ เพิ่งได้ใส่ทองเองนะ เรียงแถวกันเลยมั้ง น่าสงสารน้องชมพู่ ต้องมาตาย จำได้ไหม ยายโมโหหลุดพูด จับให้หมด จับไปให้หมดทั้งโคตรเลย เฮ้ยเราว่านะ มีหิ้วแน่ ถ้านายโนบิโพสต์รัวๆ มันเบิกให้ญาติ ไว้ซื้ออาหารส่งหรือเปล่าวะ ฟอกหมดละมั้ง ถ้าหวยลงที่เขา คงจะตามเก็บได้นะ แต่ถ้าฟอกเป็นทองอาจไม่เหลือล่ะ มันฟอกไปทางญาติตั้งแต่3 เดือนที่แล้ว แล้วตอนนี้คงไม่เหลือแล้ว เสวยสุขให้เต็มที่ เวลาหิ้วปีก ใกล้เข้ามาแล้ว พญานาคข้างบ้านก็ช่วยท่านไม่ได้ นะจ๊ะ อยากร้องไห้บ้าง จะได้มีเงินเป็น10 ล้าน FC เตรียมส่งข้าวส่งน้ำให้ดาราด้วยนะ สมรู้ความจริงชมพู่เอ๋ย ความยุติธรรมใกล้เข้ามาแล้วล่ะ ไหนผบ.ตร.บอกว่า ยังไม่เคยพูดว่า สงสัยใคร แต่คนที่จะเข้าเครื่องจับเท็จ ต้องเป็นคนผู้ต้องสงสัยนะ โทรหลอกให้เขาดีใจ ตามที่บทสรุปไว้หลังแถลงข่าวว่า ท่านอาจจะไม่ได้เห็นพวกเรา แต่พวกเราไม่หายไปไหน หลังจากนั้นก็ซุ่มทำงานต่อ ตามเก็บบรรดาลิงลิงทั้งหลายชะล่าใจ ค่อยลืมตัว เปิดธาตุแท้ทีละนิดทีละนิด เหนือสิ่งอื่นใด ตูเสือก จนได้แฟนตัวยง นี่แหละที่คุ้มค่า กับการรอคอย จับให้ได้สักที ตูรอสะใจ พวก FC รอยหยักในสมอง มีเงินหาซื้อไม่ได้ ต้องเรียนรู้และพัฒนาเอง หมายจับส่วนมากมักจะออกวันศุกร์ ใช่ไหมแอด ส่วนมากจะหาหลักประกันไม่ทัน เพราะมักจะปิดเสาร์อาทิตย์ สุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน ทุกคนเถิด บายบาย เราพาดเสือก อีกต่อไป ไล่อ่านเม้นก่อนนะจ๊ะ สะใจจริงๆโว้ย จันเจ้ารอฟังข่าวดี อาจมีการแจกรางวัล ดารานำชายยอดเยี่ยม เร็วๆนี้ หรือเปล่าหนอ องครักษ์ขั้นสี่ จันเจ้าเอง เหมาจักรยานมาแจกคนในหมู่บ้าน กำลังใช้เงินใช้ของ หว่านซื้อพักพวก จักรยานเห็นว่ามี FC ออกทุน เป็นโครงการเพื่อสุขภาพ พอดีดูคลิปที่ดาราหญิง ไปที่ร้านจักรยาน แล้วคอกับ FC คนนั้น FC แรดูคนรักในหมู่บ้านจริงๆ เอาจริงๆนะ ไม่ว่าของจะมาจากใคร จากไหนพวก FC ก็เคลมว่า เป็นของพญาพ่อแม่มัน ที่คอยถ่ายรูปประชาสัมพันธ์ เอาหน่า มันมีคนเขียนบทให้เล่นบท นางแจกขนาดป้าถอน ยังถูกหลอกไปถือถาดยำ เอาให้นางเหม็นเลยเพื่อสร้างภาพ ให้ว่ายังรักกันดี ไม่รู้ค่ะ เห็นได้ยินเสียงปลายสาย เป็นผู้หญิงน่าจะมีอายุ เขาว่าเขาทำโครงการที่อื่นๆด้วย ยังว่าอยู่คนอะไรดังเพราะตกเป็นผู้ต้องสงสัย ไม่เคยชอบ ขอให้จริงทีเถอะ เราเกลียดเรื่องโควิดที่จังหวัดของเรา เรื่องที่จะเดินทางออกต่างจังหวัด ต้องใช้หนังสือรับรอง จะต้องลุ้นกับเรื่องนี้อีก ไหนจะออกมาทะเลาะกัน กับ FC ในกะลาเหล็กอีก สรุปเข้าเครื่องจับเท็จหมดเหรอ บอกแล้วเขารอต่อโพ เพราะน้ำท่วมอยู่ หาไม่เจอรอน้ำลด ตอนนี้ล่ะติดตามกันมัน ควรจับเท็จให้หมด คืนนี้คือเรานี่แหละที่นอนไม่หลับ ใครอยู่ใกล้ๆก็ไปส่งไข่ดาวมันด้วยนะ มันชอบกินไข่ดาว ห้ามเอาขนมจีนให้ ให้มันกินนะ หมอไม่ให้มันกิน ของดอง แทนที่จะให้เบาะแสคนร้ายกลับหารายได้ ให้กับตัวเอง ต้องเตรียมไปเยอะเลยค่ะแอด บ้านสี่หลัง รวมเลย ฮ่าฮ่าฮ่า รอรอค่ะ จะได้รู้ว่าใครทำน้อง งานนี้น้ำตา ท่วมจออีกละมั้งคะ